นี่เป็น Eagle นะคะ เป็นรุ่น rare item สำหรับเล่มนี้เดี๋ยวเรามารีวิวให้ได้ชื่นชมกันนะคะด้วยความที่เราเห็นวิวแล้วมันโอเคมากๆ เดี๋ยวขอมารีวิวในท่ามกลางที่อยู่เบื้องหน้าของเจดีย์โพธินาถเลยนะคะ นี่เราก็อยู่ตรงหน้าห้องพักเราเลย เรียกว่าเป็นแบบได้มุมดีมาก รุ่น Eagle นี้นะคะ เป็นความยาวเป็นรุ่น rare item ความยาวของเขาทั้งหมดอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกัน แล้วก็ต้องมีความพิเศษด้วยนะคะ ที่บอกว่าเป็นรุ่น special นิดนึง rare item ก็คือตรงนี้เขาเป็นหนัง buffalo ที่เป็นแบบ pattern natural เลยค่ะ หนังควายกะ ตรงนี้เป็นเขาจามรีและ Eagle ก็คือเหยี่ยวนี่เองค่ะ นี่รูปทรงแบบด้ามเป็นรูปทรงเหมือนปากเหยี่ยว มาชมด้านในกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ นี่อียานี่ด้านในเขาก็เป็นแบบอารมณ์ผสมผสานครอปซ่า dragon ก็คือเป็นแบบครีบมังกร นี่ค่ะ เป็นงานตอกลายลวดลายตรงใบมีดด้วยนะคะ ความหนาของใบมีดนะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ใบมีดแน่นอนน่าจะอยู่ที่ 10 มิลขึ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวคงต้องมาเช็ดอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นรอยน้ำมันนะคะ นี่เลยค่ะ จับได้แบบสมดุล balance นะคะ น้ำหนักกำลังดีเลยนะคะ ไม่ได้แบบดูหนักมากนะคะ ก็เรียกว่าเหมาะมือมากๆเลยนะคะ ใบมีดของเขารุ่นนี้ยาว 10 นิ้วเดี๋ยวก่อนนะคะ สักครู่นะคะ ไม่มั่นใจเพราะว่าเมื่อกี้วัดไปแล้วอาจจะลืมได้นะคะ ใบมีดแต่เมื่อกี้นี้ความยาวทั้งหมด 16 ใบมีดของเขาก็คือยาว 10 นิ้ว โอเคสำหรับท่านที่ชื่นชอบใบมีดที่ยาว 10 นิ้ว เป็นต้นไปก็โอเคมากๆเลยนะคะ นี่หันตรงนี้ นี่โอเค และนี่ก็เป็นปลอกนะคะ เป็นแบบหนังควายกะแบบ natural ไม่ได้เป็น pattern นะคะ โอเคค่ะ มีลูกมีดมาด้วย มาพร้อมกับลูกมีด ความยาวทั้งหมดอยู่ที่ 16 นะคะ 16 นิ้ว นี่เลย เป็นงานแบบเน้นใช้งานเป็นแบบรุ่น jungle เน้นใช้งานเลยนะคะ ความแข็งแรงคงทนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ น้ำหนักเขานี่เรียกว่าสมดุล balance เลยนะคะ รุ่นนี้สำหรับท่านที่แบบชื่นชอบก็แจ้งมาได้นะคะ ก็อาจจะเป็นรุ่นที่อาจจะนำกลับเมืองไทยนะคะ ตอนนี้เรามีโควต้านำกลับเมืองไทยได้จำนวนน้อยลงแล้วนะคะ เพราะว่าที่เหลือเนี่ย 12 เล่มจะมีลูกค้า F ไปแล้ว 9 เล่มแล้วค่ะตอนนี้ โอเค ให้ดูก่อนเผื่อว่าบางท่านอาจจะสนใจรอบถัดๆไป อันนี้เป็นการรีวิวไปด้วยในตัวแล้วกันเนาะ โอเค นี่ย้อนแสงนิดนึงนะคะ โอเคสำหรับรอบนี้พิเศษนิดนึง เราก็จะมีของขวัญเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือที่ระลึกเป็นเข็มกลัดของกุลคา แล้วก็จะมีธงมนตราแบบมินิมอลเล็กๆ น่ารักน่ารักให้เป็น signature สัญลักษณ์ของทางเหมือนเป็นสัญลักษณ์เนปาลนะคะ ที่เราจะนำไปฝากให้กับ FC ทุกท่าน แล้วก็ทุกท่านที่อุดหนุนในรอบนี้นะคะ เราก็จะมีมอบให้เลยนะคะ เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามอบให้ด้วยใจนะคะ นี่เป็นแบบเข็มกลัดกุลคาค่ะ นี่เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งโอเค นี่เลยค่ะ ทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะเตรียมเดินทางกลับเมืองไทยวันที่ 31 ก็คือกลับถึงค่ำๆนะคะ ถ้าไม่ติดขัดอะไรแล้ววันจันทร์เราจะเตรียมนำส่งให้ทุกท่านเลยค่ะ ที่ได้จองมีดเราไว้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ นามัสเตเนปาลค่ะ คอยติดตามชมเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีทยอยเล่มอื่นๆ ที่อาจจะมีว้าวบ้าง แล้วก็จะมีแบบ Amazing บ้าง เอามาให้หลายๆท่านได้ชื่นชมกันนะคะ เพราะว่ารอบนี้เรามีดีลพิเศษกับทาง2 connection 2ร้านเลย แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะทยอยสรรหาเรื่องแบบงานที่มันดูแบบที่เป็น rare item งานเก่าแก่อะไรต่างๆ เดี๋ยวเขาก็จะคัดสรรมาให้เราส่งมาเป็นรูปภาพให้ทางเราได้ดูก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่สนับสนุน STUPA นะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณอย่างสูงเลยค่ะ นี่แน่ <chuckles>